เรียนประธานคณะอนุกรรมการพิจารณาแผนบูรณาการส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรมจริยธรรม ความโปร่งใส ต่อต้านการทุจริต และกำหนดแนวทางการคัดเลือกข้าราชการผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น ตรวจสำนักที่มีผลงานส่งเสริมตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา และความโปร่งใส ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 สำนักภาษาต่างประเทศ ขออนุญาตนำเสนอมุมจริยธรรมดังนี้ค่ะ สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใส นำโดยนายอภิชาติอ่อนสร้อย ผู้อำนวยการสำนักภาษาต่างประเทศ สำนักภาษาต่างประเทศให้ความสำคัญด้านการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้บุคลากรยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงาน เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สู่เป้าหมายการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สไลด์ถัดมาคือภาพป๊อปอัพคำทักทายภาษาต่างประเทศหลายภาษา และสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของสำนักภาษาต่างประเทศ ซึ่งมีการจัดประกวดการออกแบบสัญลักษณ์ภายในสำนักขึ้น และภาพรวมกิจกรรมที่ได้ดำเนินการในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ถัดมาเป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ 1. ค่านิยมร่วมของส่วนราชการในสังกัดรัฐสภา สามัคคี มีวินัย ใจซื่อตรง และวัฒนธรรมองค์กรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สามัคคี มีวินัย สุจริตโปร่งใส รอบรู้งานสภา มีจิตอาสา มุ่งงานสภาสัมฤทธิ์ 2. ปฏิญญาคุณธรรมของสำนักภาษาต่างประเทศ รักเกียรติ รู้หน้าที่ ประพฤติดี ยึดมั่นความพอเพียง และบุคลากรได้ร่วมกันกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมว่า อะไรควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติ หรือ Do Don'ts ไว้ดังนี้ค่ะ Do ประกอบไปด้วย 1. ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา 2. รับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน 3. ประพฤติตนตามหลักศีลธรรมอันดี และมีจิตอาสา 4. รู้จักพอประมาณ ใช้หลักเหตุผล พัฒนาตนให้ก้าวทันยุคสมัย Don'ts ประกอบด้วย 1. เพิกเฉยเมื่อพบการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมาย กฎ ระเบียบของทางราชการ หรือขัดต่อศีลธรรมอันดี 2. เพิกเฉย ไม่กระตือรือร้น ขาดความรับผิดชอบ 3. ประพฤติผิดศีลธรรม ขาดจิตสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม 4. ดำเนินชีวิตโดยประมาท ขาดความรอบคอบ ไม่พัฒนาตนเอง สำหรับบอร์ดนี้จะเป็นเรื่องเจตจำนงสุจริต นโยบายการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน นโยบายการปฏิบัติงานในการส่งเสริมคุณธรรม แนวทางการปฏิบัติงานเพื่อความถูกต้อง และมาตรการการให้คุณให้โทษในการดำเนินการตามนโยบายด้านความโปร่งใส และประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา ในปีงบประมาณนี้ สำนักภาษาต่างประเทศ ได้จัดกิจกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรมจริยธรรม จำนวนรวม 23 กิจกรรม ซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องต่างๆ เช่น การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงาน การส่งเสริมให้บุคลากรรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ การช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นต้น ในโอกาสนี้ขอยกตัวอย่างกิจกรรมที่ได้ดำเนินการค่ะ 1. การปฏิบัติตามวัฒนธรรมและประเพณีของไทย การรณรงค์สืบสานประเพณีไทย การสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรจากผู้อำนวยการสำนักเนื่องในวันสงกรานต์ 2. โครงการปันของให้น้องกัน เป็นกิจกรรมเครือข่าย โดยความร่วมมือระหว่างสำนักภาษาต่างประเทศ สำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล และสำนักกรรมาธิการ 1 ดำเนินการในรูปแบบการตั้งกล่องรับบริจาคสิ่งของที่อยู่ในสภาพดี และสามารถนำไปจำหน่ายต่อได้ เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า หมวก หนังสือ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว เป็นต้น สิ่งของที่ได้รับบริจาคหลากหลายประเภท ได้นำส่งต่อยังมูลนิธิยุวพัฒน์เพื่อจำหน่ายณร้านปันกันค่ะ 3. โครงการปันน้ำใจเจ้าสี่ขาน้องหมาน้องแมวปีที่ 3 เป็นโครงการต่อเนื่อง เนื่องจากสำนักภาษาให้ความสำคัญกับปัญหาสุนัขและแมวเร่ร่อน เพื่อมีส่วนช่วยให้มูลนิธิหรือองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือดูแลสัตว์เหล่านั้น สามารถดำเนินกิจกรรมต่อไปได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยได้รับเงินบริจาครวมทั้งสิ้น 11,400 บาทถ้วน และได้ส่งมอบให้สถานสงเคราะห์สัตว์บ้านนางฟ้าของสัตว์จรจังหวัดสระบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ 4. กิจกรรมทำดีมีรางวัลสถิติขาดลามาสายเป็นศูนย์ปีที่ 4 จัดทำขึ้นระหว่างเดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมิถุนายน 2564 กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องเช่นกันนะคะ มีวัตถุประสงค์ในการสร้างแรงจูงใจให้บุคลากรของสำนัก มุ่งมั่นทำงานเพื่อองค์กร โดยแบ่งรางวัลออกเป็น 4 รางวัลดังนี้ค่ะ รางวัลที่ 1 ไม่ลาเลย 6 เดือน ได้รับรางวัล 400 บาท รางวัลที่ 2 ไม่ลาเลย 5 เดือน ได้รับรางวัล 300 บาท รางวัลที่ 3 ไม่ลาเลย 4 เดือน ได้รับรางวัล 200 บาท และรางวัลที่ 4 ไม่ลาเลย 3 เดือน ได้รับรางวัล 100 บาทค่ะ โดยมีบุคลากรทุกตำแหน่งได้รับรางวัลตามลำดับดังภาพเลยค่ะ 5. กิจกรรมการเสริมสร้างสามัคคีส่งต่อความดี และประชาธิปไตยสู่เยาวชน ซึ่งเราเป็นเครือข่ายร่วมกับสำนักกรรมาธิการ 1 2 3 และสำนักวิชาการ นอกจากการทุ่มเททำงานในเวลางานปกติแล้ว เรายังเสียสละเวลาให้กับสังคม เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับน้องๆนักเรียนณโรงเรียนชุมชนวัดกำแพง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ 6. กิจกรรมร่วมบรรจุถุงยังชีพ เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โครงการสมาชิกวุฒิสภาเพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด -19 สำนักภาษานำโดยผู้อำนวยการสำนัก ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานและบุคลากร ได้ร่วมแรงร่วมใจในการบรรจุถุงยังชีพนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ 7. กิจกรรมสร้างเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใส และสร้างเครือข่ายเพื่อตอบโจทย์ในการช่วยเหลือสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจในการดำเนินการของบุคลากรภายในสำนัก หากสามารถสร้างเครือข่ายภายนอกสำนักงาน เพื่อร่วมดำเนินกิจกรรม ยิ่งจะเป็นโอกาสในการช่วยเหลือสังคมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายคือโครงการส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คณะทำงานของกิจกรรมนี้ได้มอบกระถางต้นไม้แก่ผู้อำนวยการสำนัก รวมทั้งบุคลากรทุกคนนำไปปลูกผักสวนครัว เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกทางหนึ่งค่ะ การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในสำนัก หรือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสำนักอื่นๆ ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอื้อต่อการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปฏิบัติงาน สร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การทำงานเป็นทีม และความสามัคคี ดังนั้นกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นจึงเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของบุคลากร และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อการทำงาน ดิฉันและคณะทำงาน ขอจบการนำเสนอมุมจริยธรรมของสำนักภาษาต่างประเทศเพียงเท่านี้ หากคณะกรรมการมีข้อสงสัยหรือประสงค์จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอเชิญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ